Hold them to their grave!
โดน
Nothing there.
One enemy remaining.
Three down.
ต้าโลไอ้ต้าโล
กระโปรงแผ่มนะ
กระบงแผ่มเฮ้ยแล้วน้องเอาให้ไงโลไม่โลไม่รู้อ่ะ
And I am not impressed.
เดียวเว้ย
Show me a target. Shadows traveling. Cover going. Breaking them. Our spike is down.
Spike down A.
Target down.
Last player standing.
You're finished.
ลงล่วงกับเพื่อน
One enemy remaining.
Got three. No charges. Stopping fire. Got the spike. No charges. Ah.
ไอ้เหี้ยต้องรอไอ้สัตว์
My ult is ready. Pew pew.
เฮ้ยผม
Spike down B.
Have one of these. I'm out of here. Healing.
Up and away.
Show me a target.
Somebody's there.
No target. Stopping fire.
All you,
ตัวบนตัวหนึงขวา
Go get him, buddy.
อยู่เป็นตัวตัวหนึงอะ
Our spike is down.
Spike down A.
I got the spike. Spike planted.
One enemy remaining.
Target down. No charges.
เฮ้ย ผมจีเพื่อน
走好。
One enemy remaining.
Ready. 哎，别往心里去。Next.
Somebody's there. Mosh pit.
Destabilizing. My ult is not ready.
Enemy down.
Breaking them.
ลองโดนเพื่อนนะมันโดนเพื่อนนะเพื่อน
One enemy remaining. Spike down A.
You don't mess with my.
Over there.
The hunt begins.
Ult is ready.
Spike down A.
ใบออดผมก็รีใบออดแล้วนะ ถอดถ่านรีใบออดตั้งเวลา อะไรใหม่หมด
เราเรายังไม่รู้ไงมันเป็นอะไร
พี่หานบอก
One enemy remaining.
คอมใหม่ตอน
Spike down B.
อย่าเฮ้ย
thirty seconds left.
ก็น่าต้องซื้อซิลิโคนใหม่มั้งพี่
ล็อบบี้ไหมล็อบบี้ไหม
Spike down A.
ล็อบบี้หรือวินโดว์
Still in sight.
thirty seconds left.
My ult ready. Spike planted. Out of charges.
One enemy remaining. Last player standing.
Out of charges.
ผมไม่สู้คน คุณก็ไปกู้ดีระเบิดอ่ะ จะมาไล่แย่ง
ดาบเหรอ
รีแม่งไปเลย
อ้าวไม่มันค้างอยู่นั่นนั่นเหรอแล้วพี่เหรอ
แล้วก็รีเลยพี่
แล้วก็ดีเลย
เอ้าเนี่ยแบบนี้
วางอยู่วางอยู่
Spike planted.
โอ้สวยสวย
Last player standing.
Kill my ally.
ไอ้บอม drop ว่ะ
Spike down A.
ยิงทะลุโดนได้ยังไงวะ
One enemy remaining.
เฟดด้วยเฟดด้วยเฟดด้วยเฟด
ไม้ต้นไม้อะอยู่ในต้นไม้อยู่ในต้นไม้
ไอ้นี่
อยู่
อยู่สโมก
ว่ะหลอกไอ้เหี้ย
วิ่งไปตรงนั้น
ไอ้เหี้ยไม่หลอกอ่ะ
ไม้มันชุบเพื่อนตรงนั้น
เออ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้อง smoke นะลาน smoke ลูกตรงนี้ลูกเดียวพอ
เออรู้รู้รู้
รู้แต่มึง smoke ตรงนั้นสองรอบเลยไอ้เหี้ย
ตอนนั้นมันอีก smoke
มันไปตีแล้วว่าไปตีมันไปตีไปตี
There.
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วฆ่ากูแล้วฆ่ากู
รอไว้ก่อนรอไว้ก่อนนายรอไว้ก่อนรอไว้ก่อนเออไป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 เอไปเอไปเอไปเอ
วิ่งเลยวิ่งเลย
มีสโมกนะ
เอได้จริงวะ
เอเอเอได้เอได้เชื่อกูดิ
เชื่อกูดีเชื่อกูดี
ถือปืนนะไอ้สัตว์ทุกคนจะถือมีดขอร้องล่ะ
เกียร์ลากูวิ่งเข้าไม่ทัน
Pathetic.
One enemy remaining.
สวยมาก
เอ็กโคอยู่หน้ากู โอ้ย
Thirty seconds left.
Yeah, it's like that.
One enemy remaining.
I'm good for three.
โอ้โห
What? What the fuck?
Spike planted.
ได้ได้
One enemy remaining.
พิสโตลท้ายเชื่อเรียบร้อย
เย้
Last player standing.
ลาหน้ามาเลย
อีก
ไอ้เหี้ยกูเลยนัดเดียวกูจะกด E ทำไมกูไม่ใช่เจ๊
แดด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 
Break. Show no charges. Stopping fire.
โดนไป
บนก็บนก็บน
Reload.
ซ้าย
ร้อย ได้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 
What now?
Two flank, two flank.
Last player standing.
ทำไมกระตุก
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
นีออนเจ็ดแปดเจ็ดยี่หก
One enemy remaining.
เอาจริงปะเนี่ย
Clutch.
มึงเอาจริง
天
ใน
เอาจริง
Now that was a fight.
ติดกันโมดนี่หว่าไอ้สัสเจอไปคิว
Thirty seconds left.
เฮ้ยคาร์บอยเพื่อน
อะไรเนี่ย
ไม่มีเวลาแล้วหมด
Ten seconds left.
ใกล้ๆ
สวยวิสุดท้ายครับ
Blocking fire.
อ่า
ที่หาย
จำไม่ได้
ยาวยาว
จำไม่ได้
ที่แฮชไลน์อัพใช่แต่ไลน์อัพคือคนไม่เข้าเว้ย
All right, homie, chill.
This is อะไร
We'll go again.
This my warm up
Damn, you love being here.
อันนี้คือ การ warm up แต่เขา line up
เกตไลน์อัพโซฟา
เออ
Cover going out.
Thirty seconds left.
Oh no.
บินโดนหรอ
แล้วไงอ่ะ
บินโด
มาใครเขาให้บินตรงนี้
อีกตัว
Up you go.
One enemy remaining.
สวยหมู อะไรในพอลุ้นยังไงล่ะ ตื่นเต้นยังเล่นงานล่ะ
Last player standing.
สวย
My ult is ready.
สุดยอดค่ะ
โอ้ยไอเวน
เราเอาหมูอัดเสียงไว้นะ ไม่รู้แล้วนะ
จะยิงจะยิงตัวไอ้นี่แม่งก็จะแก้เสร็จอยู่แล้ว
ตรงนี้พี่แคท
thirty seconds left. One enemy remaining. Spike planted.
ฟ้าฟ้าฟ้ารอฟ้ารอก่อน
อยู่หน้าว้าไป
กูยิงอะไร
ฟ้าฟ้ามามามา
Thank you ได้นะคะ เก็บโอพีมากัน
ว้า จะไม่เป็น
เอ้ย พี่แคทเป้าอะไรเนี่ย
thirty seconds left.
อะไรอ่ะยิงแล้วมันจะหนีบเหรอ
เอออยากเห็นอะดูพี่แคทดีกว่า
ไม่ไม่หนีบมันไม่ขยับนะเป้าปกติแพ้ไหนอะเอเหรอ
Spike planted.
โลมากค่ะโลมาก
ท่อ ท่อมาริโออ่ะ
โอ้โห
เออ
มึงเป็นคนตั้งไว้เหรอ
ใช่เหรอ
น้องหล่ออะ
ใช่สิแต่ใครแต่มึงคิดว่ากูเหรอ ไม่น่าใช่
หน้านี้เราต้องดูระหว่างท่อหรือว่าระหว่าง ไอ้เหี้ยกูดูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันต้องดูยังไงหมายถึงว่าขีดบนเหรอหรือยังไง
พอดีแดนทับตัวไงตรงไหนก็ได้ยิงไปเถอะ
You failed. Now sleep.
เอาไปสเปรย์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
Spike down mid.
อย่านะ
อีเวน
แล้วมันปล่อยปืนทำไม
ฟ้ากำลังจะด่า
Last round before the switch.
We cannot keep our goods
ถ้ากูตายกูโดน
Spend all.
มันความกระดวนมีด
โดนแน่
ตายกูโดนฟ้าด่าแน่
โดนอะ
ระวังแฟงนะพ่อ
I
สองค่ะ สวย
Grenade.
นี่มันเทพบูดอก
No target. Making cover.
มึงจะไม่มีทางรู้ว่ากูเดินมานี่
แต่มันจะได้ยินเสียง
มันจะได้ยินเสียงอะไรละ
ตาแหละ
มันกระโดดได้ฉันลืมไป จะมา
จะรั่ว
จ้าลอยนะ
มันกระโดดมามันกลับไม่ได้ไงพี่
มันจะจริงพี่กันอะ
กดจริง
มันมาละ มาละ
ให้มันโรยตัวแบบแป้งแล้วเรายิง
เฮ้ยใจหายเพราะใจหายใจความ
Show me a target.
กลับมาแล้วเข้า A ไหมเข้า A ไหม
พับไปไม่ได้พับไปไม่ได้
เข้า A ไหมกลับมาพี่
Destabilize.
มาแล้วมันมาแล้วมันดันมาแล้ว
เฮ้ยโดนแปดโดนแปด
My ult is not ready.
โอ๊ยกูโดนแปดมาแล้ว
ตรงไหน
โอ๊ยโอ๊ย
นี่เหรอ ไหนอะนี่ก็ได้อะ
อยู่ดีอยู่ดี
สวย
แล้วเอาบอมไอ้เอาปืนมาได้ปะ
Target down. My ult is not ready.
นอกนอก
One enemy remaining.
โอ้ยสวยสุดท้ายฮะปล่อยมัน
อุ้ย
ปล่อยมัน
เจ็ดแทมีแม่ง
มันแม่นไปไหม
Happy birthday to you Happy birthday to you
Attackers win.
Happy birthday
Time to go home. Scrape these bugs off my boots.
Happy birthday to you
โอเคทุกวันนะ วันนี้จะเป็นวันแรก
Happy birthday
Happy happy birthday.